สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในคลิป Battle Ranger นะครับ คู่นี้จะเป็นคู่สุดท้ายของเดือนนี้นะครับ ที่ผมจะทำคลิปบันทึกข้อมูลเอาไว้นะครับ เป็นการ Battle ระหว่างเจสสิก้าแสงกับ Ranger ตัวต่างๆ นั่นเองนะ คือเดือนนี้เป็นเดือนของเจสสิก้านะครับ เดี๋ยวข้ามเดือนนี้ไปปุ๊บเนี่ยอ่า buff ต่างๆ ก็จะหายไปนะครับ ในกาชาก็จะเปิดหาไม่ได้แล้วนะครับ ต้องรอตัวเกมกลับมาขายมาอีกครั้งนะ เนื่องจากว่าเป็นธาตุพิเศษนั่นเองนะ คือเดือนนี้ค่อนข้างจะเก่งกาจมากเลยทีเดียวนะครับ damage ก็ถือว่าเป็นตัวที่ damage จี๊ดจ๊าดอยู่เหมือนกันนะ เนื่องจากว่าเป็นสายไหวพริบนะครับ damage ก็จะหนักหน่วงได้อยู่นะครับ เจอธาตุมืดเนี่ยเก็บกวาดได้เป็นอย่างดีเลยนะ ถือว่าเป็นมือปราบธาตุมืดก็ว่าได้นะครับ skill ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ ความสามารถ hyper อันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับ ขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูเพิ่ม cooldown Ranger ศัตรูนั่นเองนะ ขนาดช่วงนี้นะครับเป็นการ nerf ของความสามารถอันนี้เนี่ยยัง combo ได้ดีเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัว Ranger เนี่ยมันค่อนข้างจะเก่งนะครับแต่เดี๋ยวข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยหมด buff ไปแล้วนะครับ จะได้รู้กันเลยนะครับอาคิดว่าหลายคนอาจจะอยากรู้นะครับว่าข้ามเดือนไปแล้วมันจะยังเก่งเหมือนเดิมไหมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการ rematch นะครับน่าจะเกิดขึ้นหลายคู่อย่างแน่นอนนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าตัวมันค่อนข้างจะครบเครื่องมากๆครับ มันน่าจะดำเนินรอยตามโคนี่อามาเทสึไปได้อยู่เหมือนกันนะอาฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจัดคู่จี๊ดจ๊าดมาเจอกันนะครับในทาง damage นะเจสสิก้าธาตุแสงครับเจอกับอุลตร้าแมนไทกะนะครับอุลตร้าแมนไทกะยังถือว่าเป็นตัว damage หลักของทีมยันลีก top top ตำนานได้เลยนะครับอ่าเนื่องจากว่าเป็นตัว damage สอง skill ที่ยังเกรียนอยู่นะ คู่นี้ใน mini battle เนี่ยก็ถือว่าสูสีนะอ่าวันนี้จับมาตีกันเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าตัวนี้ก็จะเป็นร่าง max ด้วยนะครับ ตัวเจสสิก้านะครับเป็นธาตุแสงสายไหวพริบนะครับไหวพริบเจอกันทั้งคู่นะครับธาตุแสงเจอธาตุไม้นะครับอัตรา damage ก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับตัวเจสสิก้ามีพลังเวทโจมตีเดิมนะครับเกือบเกือบจะล้านสามนะครับถ้าเป็นร่าง max นี่มันจะล้านสามนะอันนี้คือบวกสิบเก้านะครับไทกะนี่ล้านหนึ่งอ่ะก็ถือว่าไม่ต่างกันมากนักนะครับพลังชีวิตนะครับเจสสิก้ามีสี่ล้านหกนะครับไทกะสี่ล้านห้าอ่ะก็ต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเจสสิก้ายืนจุดสี่ร้อยสิบห้าคือยืนไกลมากนะความเร็วในการเคลื่อนที่แปดสิบสามก็ใช้ได้ครับไทกะยืนสองร้อยเก้าสิบเคลื่อนที่เก้าสิบนะครับจริงๆเนี่ยมันจะต้องมาตีกันแถวๆกลางสนามใช่ไหมแต่ว่าเจสสิก้ามันมี skill buff หน้าป้อมนะครับฉะนั้นเนี่ยไทกะต้องเดินมาหานะครับความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับก็ใช้ได้นะ cooldown Ranger แปดจุดสอง วินะครับเดือนนี้ยังมี buff ลด cooldown Ranger สามสิบเปอร์นะครับก็จะปล่อยตัว ห้าจุดเจ็ดสี่ นะครับ อ่าส่วน skill หนึ่งนะครับ damage ทะลุอมตะนะครับลดอัตราการหลบ skill นะครับกว้าง สี่ร้อยสี่สิบ จุดกว้างมากนะยังมีการข้ามไปยังแนวหลังอีกนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะลึกมากนะครับ cooldown skill สิบ วินะครับ อ่า skill สองก็เป็น skill ที่ป้องกันทีมนะครับแล้วก็ตัวมันเองด้วยครับ buff อมตะฮิวเลือดคือแค่นี้ก็เจ๋งแล้วนะอ่ายังมีการล้างครับผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของทีมด้วยนะครับ buff หน้าป้อมนะครับแล้วก็กว้างถึงสี่ร้อยสิบห้าจุด กว้างมากนะครับ ความสามารถบังคับขัดจรวดนะครับปล่อยตัวเยอะๆนี่ก็จรวดหนืดนะครับอ่าความสามารถ hyper นะครับอ่าหนืดปล่อยตัวนะครับถ้ามันปล่อยตัวออกมาได้เยอะเนี่ยก็หนืดปล่อยตัวของฝั่งศัตรูนะครับโหดอย่างแน่นอนนะอ่ะเกียร์ผมยังยึดเป็นแบบเดิมนะครับ เกียร์เนี่ยผมให้ไทกะใส่เกียร์โหดกว่านะผมให้ไทกะเนี่ยมันได้เปรียบกว่านิดนึงเนื่องจากว่า Ranger มันเก่ากว่าถึงหนึ่งปีเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ใส่แบบนี้นะอ่ะดราม่าต่างๆจบไปนะครับผมข้ามนะทำบุญให้เขาเรียบร้อยแล้วนะเออน่าจะไปเกิดโดยไวนะครับดราม่าช่วงนี้เยอะเหลือเกินนะคือเราทำคอนเทนต์ออกมาเนี่ยหลักๆมันคือความบันเทิงนะครับแล้วก็ให้ดูนะครับว่าตัวไหนมา battle กันเนี่ยมันมีความเก่งกาจยังไงมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะ อ่าโอเค อุลตร้าแมนไทกะนี่ดูเกียร์กันก่อนนะครับ damage ให้ใส่หนักกว่าด้วยครับแล้วก็ใส่เกียร์เจ็ดดาวนะครับพลังเวทโจมตีอันนี้คือตีหนักหน่วงอย่างแน่นอนนะ อ่ะส่วน status ก็ตามนี้นะครับพลังเวทโจมตีล้านหนึ่งนะครับน้อยกว่านิดนึงนะครับอ่าพลังชีวิตสี่ล้านห้าน้อยกว่านิดนึงนะครับ ยืนจุดสองร้อยเก้าสิบเคลื่อนที่เก้าสิบนะครับความเร็วในการโจมตีสูงมากครับแล้วก็ติด cri ด้วยเพียงแต่ว่าเจสสิก้ามันมี buff อมตะมันจะยิงไม่เข้านะเออผมก็เลยให้ไทกะเนี่ยใส่เกียร์เอาเปรียบสักนิดหนึ่งนะครับ cooldown Ranger นะครับ สี่จุดสี่ วินะครับก็ปล่อยตัวไวกว่าวิกว่าๆเลยนะ เออนี่เราช่วยอุลตร้าแมนไทกะเต็มที่แล้วนะครับ skill หนึ่งครับ damage skill นะครับแต่ไม่ทะลุนะ skill หนึ่งนะครับลดความแม่นยำ skill นะครับแล้วก็ลดพื้นที่การใช้ skill ของศัตรูกว้างห้าร้อยห้าสิบจุดกว้างมากครับ cooldown skill สิบวินะครับ ส่วน skill สองเป็น damage ทะลุอมตะนะครับแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูนะกว้างสามร้อยสามสิบจุดแต่ cooldown skill ห้าวินะครับ ความสามารถ hyper เนี่ย มันจะมีโอกาสลบล้างนะครับการตั้ง skill ของธาตุไม้อ่ะฉะนั้นเนี่ยไม่มีผลต่อตัวเจสสิก้าธาตุแสงนะครับ โอเคไปลุยกันเลยดีกว่าครับว่าคู่นี้ผลออกมาจะเป็นยังไงคือส่วนตัวนะผมมองว่า เจสสิก้าธาตุแสงเนี่ยมันจะดำเนินรอยตามโคดี้อามาเทอสื่อได้นะครับคือคิดว่ามันน่าจะเก่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคือมันค่อนข้างจะครบเครื่องมากๆเนี่ยเห็นไหม ตัวเจสสิก้ามัน buff หน้าป้อมนะครับมันทำให้ตัวไทกะเนี่ยต้องวิ่งเข้ามาหานะครับ นี่ครับไทกะเกมตั้งรับยังยิง cri อยู่นะครับนี่มาติด cri นะครับนี่ติด cri แต่พอมี buff อมตะขึ้นมาเนี่ยการตีธรรมดาและการติด cri จะไม่เข้านะครับมันไม่ทะลุอมตะนะตีธรรมดานะครับฉะนั้นเนี่ยเจสสิก้ามันก็จะ save ตัวเองได้ด้วยนะครับจากตรงนี้อ่ะโอเคพัดอัดป้อมกันซะเลยครับ อ่ะวิ่งกันเข้ามาใหม่ครับ โอเคครับมาดูกันครับ ถือว่า damage จี๊ดจ๊าดทั้งคู่นะ แต่เจสสิก้า skill มันครบเครื่องครับคือพอมันฮิวเลือดเนี่ยยิงมันไปเนี่ยบางที ถ้ายิงไม่ทันตายสมมุติว่ายิงมาแล้วแบบเลือดเหลือหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนก็ช่วยกันฮิวนะครับ มันก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาคือจุดนี้ค่อนข้างจะเอาเปรียบมากๆนะคือถ้าความสามารถบังคับเป็น last attack นะครับโอ้โหตัวนี้คือแบบว่ายืนหนึ่งแน่นอนยืนหนึ่งไปอีกนานนะแต่แค่นี้ก็ถือว่าเก่งกาจมากๆนะครับ ตัวไทกะไม่ต้องพูดถึงครับมันใช้ได้ยาวๆอยู่แล้วนะตัวที่เป็น damage เจ๋งๆเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะใช้กันเป็นปีอ่ะยังเก่งอยู่เป็นปีอ่ะตอนนี้ก็ปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็การจัดการไทกะก็ยังยากอยู่นะครับยกเว้นว่ามีตัว damage ไฟเยอะๆอ่านี้ก็ช่วยได้อยู่เหมือนกันนะ นี่ครับสุดท้ายนะครับก็ สู้ไม่ได้นะแต่ถือว่าไทกะนี่ก็ยืนสู้ได้ดีนะครับ อ่ายืนสู้ได้ดีอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ทำอะไรเจสสิก้าไม่ได้ครับคืออย่างที่บอกครับว่าบางทีเนี่ยมันยิง damage skill ไปสองทีใช่ไหมปืดปืดใช่ไหมบางทีเลือดอาจจะเหลือหนึ่งแล้วเพื่อน heal ขึ้นมานะครับหรือระหว่างที่โดนยิงไปทีนึงเนี่ยเพื่อนก็ heal ขึ้นมาทันทีนะครับซึ่งการ heal เลือดเนี่ยมันเด้งขึ้นมาค่อนข้างจะไวมากโอ้โหและสุดท้ายนะครับก็ชนะไปแบบสบายๆเลยนะครับสำหรับเจสสิก้านะเอาวันนี้ก็น่าจะน่าจะ สี่ศูนย์ นะอ่ะผมคิดว่าน่าจะ สี่ศูนย์ อยู่เหมือนเดิมนะอันนี้คือผมเนี่ยปรับเกียร์แล้วนะครับ ให้ไทกะเนี่ยดูเหนือกว่านะครับ อ่ะแต่สุดท้ายก็แบบไม่ไหวจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวข้ามเดือนค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับ ว่าเจสสิก้าจะเป็นไงบ้างคือผมเนี่ย เป็นห่วงเรื่องความสามารถ hyper ของเจสสิก้าว่าถ้าเกิดปรับให้มันกลับมาเอาแค่ปกตินะคือตอนนี้มัน nerf นะครับ nerf ลงจากปกตินะครับคือถ้าเกิดปรับขึ้นมาเป็นแค่ปกติปุ๊บเนี่ย โอ้โหผมว่า combo นี้จะกลับมาโหดสุดยอดนะคือแค่ตอนนี้ก็โหดแล้วนะครับเพราะว่าตัว combo เพิ่ม cooldown Ranger เนี่ยมันมีตัวเก่งหลายตัวไงสำคัญนะสำคัญคือตัว Ranger นะครับ คือความสามารถ hyper ถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะ แต่ถ้าเกิดตัว Ranger เป็นอย่างเจ้าแดนอย่างนี้เออมันก็มาทำอะไรมากไม่ได้นะดังนั้นเนี่ยตัว Ranger จับเป็นหลักเลยนะครับ นี่ครับ อ่าไทกะยังเป็น damage ที่ top ตำนานนะครับอ่าในหลายทีมก็ยังใช้อยู่นะเพราะว่าถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้เก็บกวาดครับธาตุน้ำนี่ไม่ต้องคุยกันเลยนะ เจอไทกะนะครับเลิกคุยกันเลยนะ อ่าเจอธาตุไม้ด้วยกันก็ยิงได้ดีนะครับ แต่เจสสิก้ามันมันมันเก่งเกินนะมันเก่งเกินนะเออแล้วก็เป็นไหวพริบด้วยกันทั้งคู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเจสสิก้าเป็นสายพลังเออแต่มันก็จะเป็นเหมือนโคนี่มาเทสึนะโคนี่มาเทสึก็จะอาศัยการฮิวเลือดนะครับอ่าแล้วก็ติดความสามารถนะครับ ทำให้แบบว่า damage กลายเป็น damage สะสมนะครับแล้วก็ลดการปล่อยตัวของไทกะเนี่ยมะการปล่อยตัวเริ่มจะลดน้อยลงแล้วนะครับ อ่ะคู่นี้การปล่อยตัวนะครับไทกะจะปล่อยตัวไวกว่า วิกว่าๆเลยนะ แต่พอเจสสิก้าออกมาเป็นขบวนแบบนี้นะครับก็โอ้โหเดินลอยกันมาเป็นแพเลยทีเดียวนะ อ่ะเรียบร้อยครับค่อนข้างจะชัดเจนครับว่า ตอนนี้เนี่ย หาตัวอะไรมาหยุดยั้งเจสสิก้าธาตุแสงค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวสลับฝั่งกันดีกว่านะครับเผื่อจะมีพลิกสักเกมหนึ่งนะ โอเคสลับฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าไทกะจะเก็บชัยชนะสักหนึ่งยกได้ไหม เออบางทีบอทอาจจะอ่อนก็ได้นะแต่จุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับคือบอทเนี่ย ต่อให้มันอ่อนนะครับแต่ถ้าเกิดตัว Ranger มันเก่งเกินพิกัดเนี่ยมันก็เก่งกว่าปกติได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าดูอย่างตัวของโคนี่อามาเทสึได้เลยนะครับโคนี่อามาเทสึเนี่ย ใน battle หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยต่อให้บอทเป็นยังไงเนี่ยเขาก็ไม่เคยที่จะแพ้ใครเลยนะยกเดียวก็ไม่เคยแพ้นะครับแต่เขามาแพ้ให้กับเจสสิก้าธาตุแสง อ่ะผมว่าวันนี้กลายเป็นบอทดูจะเก่งดูดูบอทจะเก่งด้วยนะโอ้โหเกมบังคับเองนะครับเปราะบางชัดเจนนะครับ เนี่ยมันคือมันมีผลนะครับเนี่ยเห็นป่ะคือเมื่อกี้นะครับในเกมตั้งรับของไทกะเนี่ยโอ้โหไทกะนี่ยืนได้ค่อนข้างจะนานเลยทีเดียวนะแต่พอมาเป็นเกมเล่นเองปุ๊บนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตายง่ายกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียว อันนี้คือเราช่วยให้เต็มที่แล้วนะครับ โอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์เลยจริงๆนะ โดนยิงเละเทะเลยทีเดียวครับ โอ้โหเจสสิก้าโหดมากครับ คือกะจะให้ยื้อกันนานๆนะแล้วก็ให้เห็นว่ามันติด combo หนืดดีแค่ไหนนะครับ แต่กลายเป็นว่าโอ้โหไม่ไหวครับ ต้านไม่อยู่ครับต้านไม่อยู่เลยทีเดียว อันนี้ครับปล่อยตัวไวมากครับเพราะว่าใส่เกียร์ลด cooldown Ranger นะครับแล้วก็ปล่อยตัว สี่จุดสาม วินะครับเจสสิก้านี่ ห้าจุดเจ็ด นะ โอ้โหครับแล้วเขาก็ตีป้อมค่อนข้างจะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ คือเป็นสายไหวพริบนะครับ ปกตินี่จะตีป้อมค่อนข้างจะ เบาหวิวนะ อันนี้คือเป็นในส่วนของ พี วี พี นะครับคือไหวพริบเนี่ยตอนนี้ตัวเกมปรับให้ตีป้อม stage พิเศษนะครับแล้วก็ stage วิ่งนะครับได้รุนแรงนะครับคือแรงที่สุดนะเป็นเป็นสายที่ตีเสาได้แรงที่สุดแล้วนะครับ ไหวพริบนะครับ stage พิเศษกับ stage วิ่งนะครับ อ่ะน่าจะเป็นรอบสุดท้ายของไทกะนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เก่งนะครับมันยังใช้เป็นทีมได้เก่งมากๆอ่ะอย่าลืมว่า Ranger นะครับมีสิบสล็อตนะครับใส่ Ranger ได้สิบตำแหน่งนะแต่การนำมา battle หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกว่าอย่างแรกสุดคือความบันเทิงนะครับอ่าต่อมาคือเราจะได้เห็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับว่า skill ของ Ranger เนี่ยมันทำอะไรกันได้บ้างความสามารถ hyper เนี่ยมันส่งผลกันขนาดไหนนะครับผมก็เลยจับมาตีกันนะคือรู้อยู่แล้วล่ะว่าบางคู่เนี่ยมันไม่ควรจับมาตีกันมีความห่างชั้นกันนะครับแต่ว่าบางคนก็อยากจะเห็นไงหรือบางทีผมอยากจะทำคลิปนะครับบันทึกข้อมูลเก็บเอาไว้ในเรื่องของ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่าอย่างเช่นไทกะติด cri ในเกมตั้งรับนะครับ แต่เกมเล่นเองไม่ติด cri อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยแหละคือวัตถุประสงค์หลักๆนะครับ คือเก็บข้อมูลเอาไว้นั่นเองนะ อ่าประมาณว่าช่องผมจะทำเป็นในเชิงแบบจดหมายเหตุนะครับของเกม Line Ranger นะ คืออยากรู้ข้อมูลอะไรเนี่ยใน playlist ผมก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้ทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยบางทีก็จะทำคลิปค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยอยากจะรู้ข้อมูลครับ อยากจะเก็บข้อมูลเอาไว้บางทีมันลืมนะครับ หรือว่าบางทีมันหายไปอะไรประมาณนี้ถ้าเราทำเป็นคลิปเนี่ยทุกอย่างมันจะยังอยู่ไงอ่านี่คือเหตุผลหลักเลยนะครับอ่าบางคนไม่เข้าใจนะ บางคนบอกว่า Ranger มันใส่ได้สิบตัวทำไมต้องมาตีตัวต่อตัวนะครับ เป็นเรื่องของการทำคอนเทนต์นะแล้วก็การเก็บข้อมูลเกมนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมีข้อมูลเกมครับอยู่ในมือค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวอ่าคือบางคนเขาอาจจะแบบว่า จำข้อมูลไม่ได้นะครับแล้วไม่รู้จะไปย้อนดูอะไรไงเพราะว่ามันเป็นข้อมูลในอดีตแล้วไงแต่ผมมีคลิปอยู่ในมือไงอ่าเรามีข้อมูลอยู่ในมือนะโอเควันนี้ก็ชัดเจนนะ ยังถือว่าเป็นตัวที่โหดมากๆครับสำหรับตัวเจสสิก้าธาตุแสงนะครับเดี๋ยวข้ามเดือนไปก็รู้กันนะแต่ผมว่ามันก็ยังเก่งเหมือนเดิมแหละส่วนอุลตร้าแมนไทกะยังเก่งนะครับยังเก่งอยู่ในระดับที่สูงนะครับแต่ปั้น max ตัวนี้ก็ปั้นได้นะอ่าถือว่าเป็นตัว damage ธาตุไม้ที่ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเจสสิก้าเขาแข็งแกร่งกว่าแค่นั้นเองนะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ไม่ดราม่ากันนะดูกันเอาบันเทิงครับถ้าดูแล้วไม่บันเทิงก็นอนอยู่เฉยๆจะดีกว่านะอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับคลิป battle นะครับอุลตร้าแมนไทกะก็สู้เจสสิก้าแสงไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะโอ้ damage ก็ถือว่าหนักกว่านะครับแม่นกว่านะครับความสามารถ hyper ก็ยังถือว่าทำหนืดนะครับปล่อยตัวให้ศัตรูเนี่ยมีปัญหาได้เป็นอย่างดีนะครับแม้ว่าความสามารถจะอยู่ในช่วง nerf อยู่นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ด้วยกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ